เอ่อ เขาถามว่า การส่งคำสั่ง ATC ส่งได้ก่อนตลาดปิดตลอดไหมคะ คืออะไรก่อนด้วย
อ๋อโอเคได้ครับ
ครับ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกยังไงเป็นคำสั่งเนาะในการซื้อขายหุ้นนะครับนะ เอ ที โอ จริงๆมีหลายอย่างนะครับเบิร์ตนะแต่ว่าเอ่อเราเอาสั้นๆตามคำถามที่เขาถามมาแล้วกันจะมี เอ ที โอ กับ ATC นะครับนะ เอ ที โอ เนี่ยนะ at the open นะครับ ATC ก็ at the close นะครับนะก็เอ่อ at the open นะก็แปลว่าตอนที่ตลาดเปิดอ่า ATC ก็คือตอนที่ตลาดปิดอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้การส่งคำสั่งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็สามารถส่งคำสั่งได้ถ้า
อืม
เอ ที โอ เนี่ยก็ต้องก่อนก่อนตลาดเปิดเท่านั้นนะก่อนตลาดเปิดเท่านั้นนะครับนะแต่ว่า ATC เนี่ยก็คือก่อนตลาดปิดเท่านั้นก่อนตลาดปิดเท่านั้นเบิร์ตทีนี้เวลาส่งคำสั่งเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันต้องก่อนเท่านั้นมันคือประโยคนี้
อืม อืม
ก่อนเท่านั้นอ่านะครับดังนั้นเนี่ยสมมติ ATC ถามว่าเราเนี่ยไปคีย์ตอนแบบก่อนตลาดเปิดได้ไหมไม่ได้
อืม
ไม่ได้อ่าต้องก่อนตลาดปิดเท่านั้นอ่าถ้า ATC นะครับก่อนตลาดปิดเท่านั้นเพราะอย่างนี้เบิร์ตในหนึ่งวันเนี่ยครับเบิร์ตตลาดเนี่ยมันมีการเปิดปิดเนี่ยหลายช่วงนึกออกไหมครับ
อืม อืม
อ่ามันมี เอ ที โอ สองรอบใช่ไหมก็คือตอนเช้ากับตอนบ่ายอ่า ATC ก็เช่นเดียวกัน ATC ก็เช่นเดียวกันอ่าดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นก่อนช่วงเวลานั้นๆเท่านั้นครับเบิร์ต
อืม อืม
ครับ
อา โอเค
ซึ่งซึ่งมันจะ random นะครับมันจะ random เวลานะครับอ่าเพื่อป้องกันเขาเรียกว่าการการเขาเรียกฮั้วตลาดหรืออะไรประมาณนี้ครับเบิร์ตอืม
ครับ
จะมีการ random เวลานะครับ
โอเค
อืม